เราจะพาไปชมบรรยากาศการเรียน Skilled Rider Training ของ AAS Harley-Davidson Group กันค่ะ สู้เขาพี่อัศวิน Sportster S ที่คว้าชัยชนะนี้ไปค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่สนามนาโนนะคะ เราจะพาไปชมบรรยากาศการเรียน Skilled Rider Training ของ AAS Harley-Davidson Group กันค่ะ และตอนนี้นะคะ นักเรียนของเราผู้ขับขี่ของเราก็กำลังตั้งใจเรียนกันอยู่ บรรยากาศการเรียนที่ดูเดือดเข้มข้นของเรา พอแล้วไม่ต้องถ่ายแล้ว ไปชมบรรยากาศกันค่ะ ตอนนี้บรรยากาศการเรียนกำลังดุเดือดและเข้มข้นมาก ฝั่งนี้นะคะจะเป็นการเรียนเลเวล1ที่ยังไม่เคยเรียนครั้งที่แล้วกับเรา เราก็มีสอน พื้นฐานเล็กๆน้อยๆก่อนครึ่งวัน และเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศเลเวล2ของจริงข้างในกันดีกว่า โอเคค่ะ แล้วหลังจากที่ผ่านมาครึ่งวันเชื่อว่าทีมงานแล้วก็นักเรียนทุกคนเนี่ยค่อนข้างที่จะหิวละ ขอแอบกระซิบว่ารอบนี้เป็น บุฟเฟ่ค่ะ อาหารจุกๆ อร่อยๆจาก สิริชัยไก่ย่างค่ะ เดี๋ยวเราต้องรอสักครู่นะคะ เพราะว่าอาหารของเราอร่อยมากเพราะดู ลูกค้าเราตักกันไม่หยุดหย่อนเลยทีเดียว น่าทานไหมคะ ทานเยอะๆนะคะ นอกจากของคาวแล้ว เรายังมีบุฟเฟ่ผลไม้ ที่มีทั้งแตงโมแตงโมแตงโมมะละกอแล้วก็สับปะรดค่ะ เครื่องดื่มที่ไม่อั้นและแช่เย็นเต็มตู้ เรายังมีเครื่องดื่มและไอติมอีกมากมายที่ไว้บริการลูกค้าทุกท่านนะคะ โอเค งั้นเราไปกินข้าวกันค่ะ ความสนุกในช่วงบ่ายนะคะ ก็ยังไม่จบเพราะฉะนั้นเราไปชมบรรยากาศกันในช่วงบ่ายกันเลยค่ะ และหลังจากที่เรียนเสร็จนะคะ เราก็ยังมีการแข่งขัน slow speed เป็นการแข่งขันการขี่รถใครช้าสุดก็คือจะชนะไป แล้วก็จะได้รับเสื้อยืด จาก AAS Harley-Davidson ของเราไปนะคะ และที่อยู่ตรงหน้านี้ก็คือใบ Certificate ที่ ลูกค้าทุกคนที่ลงเรียนกับเรานะคะ จะได้ไป อันนี้นะคะก็จะเป็นตัว Silver และอันนี้ก็จะเป็น Gold Standard มี 2 ระดับด้วยกัน แต่เราจะไม่บอกหรอกนะว่า ใครได้อะไรต้องติดตามชมในเพจนะคะ และใครจะได้รางวัลอันไหนไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ ว้าว แทนกับแทนค่ะทุกคน จะสีฟ้าหรือสีส้ม สู้เขาพี่อัศวิน อีกนิดเดียว ในที่สุดก็เป็นแพ้สีฟ้าค่ะ วันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มาเรียนด้วยกัน
ก็รู้สึกได้ความรู้เยอะคอร์สเนี้ยเป็นคอร์สที่แบบได้รู้เรื่องใหม่ๆเยอะกว่าคอร์สที่แล้วเยอะเลยคือแบบความรู้ใหม่ล้วนๆเลยนะล้วนๆเลยคืออะไรที่เราเคยรู้มาก่อนเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงต้องบอกงี้มันเปลี่ยนแปลงแล้วเทคโนโลยีอะไรมันไปไกลทำให้เราเหมือนต้องแบบต้อง keep update ตลอดเวลา
และ stage 3มาร่วมกิจกรรมด้วยกันอีกนะคะ
โอ้แน่นอนเพราะว่าอ๋อก็คิดไงแบบ stage 2เรายังมีอะไรที่เราไม่รู้อะแบบเยอะขนาดเนี้ย stage 3น่าจะแบบ
ใช่
มันยังมีเยอะมันมีเยอะเยอะกว่านี้
มันจะมีอะไรมากกว่านี้อีก
ได้ทฤษฎีในการขับขี่ทักษะในการเบรกในการ control รถ
สนุกมากครับวันนี้ก็ครับได้ความรู้เยอะคุณครูสอนดีทุกท่าน
และไฮไลท์กิจกรรมช่วงสุดท้ายของเรานะคะ ก็คือการแข่งขันโกคาร์นั่นเองสำหรับใครที่อยากได้สิทธิพิเศษในการแข่งโกคาร์ทฟรีแบบนี้นะคะ ต้องอย่าลืมลงทะเบียนเรียน SRT กับเราในครั้งหน้านะคะ และกิจกรรมนี้จะเป็นยังไง ไปชมกันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับบรรยากาศการเรียน SRT หรือ Skilled Rider Training ครั้งที่ 2 ของเรา วันนี้ก็หวังว่านักเรียนของเราทุกๆคนนะคะ จะได้ความรู้แล้วก็ทักษะการขับขี่ที่ดีมากยิ่งขึ้นไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ แล้วก็แอบกระซิบว่าอาจจะมีครั้งที่ 3 ไม่ว่ายังไงก็ขอฝากทุกคนติดตาม AS Harley-Davidson Group ทั้ง 4 สาขาของเราไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ